สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำ อาหารไทยค่ะ ข้าวต้มปลากับปลาหมึกนะคะ พอดีมี เพื่อนๆถามว่าทำไมพี่ไม่ทำอาหารไทยบ้างเลย ก็เลยวันนี้จะลองประเดิมเมนูแรกเลยค่ะ ข้าวต้มปลาค่ะเช้านี้ ก็จะมีสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีหม้อ ใส่น้ำเปล่าไว้ค่ะ เพื่อจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะมี ตั้งโอกับต้นหอมค่ะ ขิง เนี่ยค่ะ ขิง ค่ะ แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยเนี่ยเราจะใช้ข้าวสวยเพราะว่าเราไม่ใช้ ข้าวสารต้มนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำข้น แล้วก็ขุ่นไม่สวยงามนะคะ ก็จะเลยจะใช้ข้าวสวยนะคะ แล้วก็จะมีปลาค่ะปลาหมึกค่ะ ก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ข่าป่นนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ จะหมดอยู่แล้วนะคะเนี่ย <laughs> แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยป่น ก็เดี๋ยวเราจะมารอน้ำต้มเดือดก่อนนะคะ แล้วก็วิธีทำยังไงเดี๋ยวจะดูต่อไปนะคะ ขณะนี้น้ำก็เดือดแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ ปลากับปลาหมึกลงไป เคี่ยวให้มันลงไปก่อน แต่ไม่ต้องไปคนมันนะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาว ก็เพิ่มไฟ รอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่ง ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง ก็เตรียมปรุงรส เดือดดีละ ก็ใส่ผงปรุงรสสัก1ช้อน 2ช้อน แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว สักนิดนึง เจ้าของคลิปไม่ได้ตวงนะคะ เพราะว่า เอาที่เพื่อนๆชอบเลย เพื่อนๆชอบรสไหนปรุงรสนั้นเลยค่ะ เบาไฟก่อนโอ้ยเดือดใหญ่เลย มีฟองนิดนึงช้อนทิ้งก่อน ตอนนี้น้ำก็ใสดีแล้วนะ ชิมก่อน อร่อย ใช้ผงปรุงรสไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ คนนิดนึง ใช้ข้าวหอมมะลินะคะ มันจะนุ่มอร่อย แล้วก็ไม่ต้องต้มนาน ถ้าเพื่อนๆชอบที่จะทำข้าวต้มไก่ ข้าวต้มกุ้ง ก็ เปลี่ยนทำได้แต่ว่าสูตรเดียวกันนะคะ แต่พอดีเจ้าของคลิปก็อยากทานข้าวต้มปลากับปลาหมึก ก็รอเดือดอีกแป๊บนึง ก็จะได้มาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวนานนะเพื่อนๆ เพราะว่าข้าวมันสุกอยู่แล้ว ก็เคี่ยวสัก นาที2นาทีก็ใช้ได้ละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละไป เพราะเราทำข้าวต้มปลา ในข้าวต้ม เราไม่ได้ทำโจ๊ก ก็น่าจะพอละ ปิดไฟ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันนะ น่ากินมากเลย ถ่ายคลิปไปด้วย ทำอาหารไปด้วย อีกมือก็ถือโทรศัพท์อีกมือ <laughs> ก็ทำอาหาร น่ากินสดๆ อร่อยด้วย เราก็จะมาใส่ แป๊บนึงนะ ก็จะมาใส่ ข่านิดนึง ข่ากับขิงนี่ช่วย บำรุงสุขภาพดีนะคะ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ใส่ขิง แล้วก็ต้นหอมใช้มือนี่แหละ อร่อยนักล่ะ ต้นหอม กับตั้งโอ กระเทียมเจียว พริกไทย พริกไทยสักนิดนึง ทำไมไม่ออก อ๋อ ยังไม่ได้เปิดขวด ใช้เวลานิดนึง เพราะมือต้องถือโทรศัพท์ด้วย น่ากินไหมเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆที่ ทำข้าวต้มกินง่ายๆ อยู่บ้าน ดีต่อสุขภาพด้วย ไหมน่ากินไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอาหารอื่นๆแซ่บๆให้ดูกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ